พี่ตอนโควิดนี่พี่ทรุดหนักไหม
หมายถึง
ทั้งทั้งเรื่องมวยและเรื่องธุรกิจเหนื่อยเหนื่อยหนักไหม
หนักมากครับ
จริงเหรอพี่
หนักมากครับ
ธุรกิจนี่หนักขนาดไหนได้
ก็
เครียดขนาดไหนได้
ธุรกิจ สูญเงินไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านนะครับ
เพราะว่าทุกอย่างชะงักหมดเนาะพี่เนาะ
ครับ แล้วก็คือ
แล้วมวยตอนนั้นนะ
คือตอนนั้น
ครับ
เราต้องจ่ายทดแทนให้กับคนงาน
ครับ
แล้วก็งานที่ล่าช้าที่โดนปรับ
ครับ
ครับ แล้วก็ต้องต้องไปจ้างคนมาใหม่มาทำให้เขา
ชะงัก ชะงักไปกี่เดือนนะพี่หกเดือนได้ไหม
โอ้ เป็นเกือบ เกือบปี
เป็นปี แล้วมวยอะครับ
มวยตอนนั้น มวยก็โอเคครับ เขาก็ทำหน้าที่กันได้ดี คือ
เออ
เราแยกส่วนกัน เพราะว่าอัน
เออ
อันนี้มัน มันก็เป็นส่วนที่ว่ายังไงมันก็เหมือนกับ Family อะ เหมือนกับครอบครัวอยู่แล้ว
ไม่มีทางที่ว่าธุรกิจเหนื่อยจากโควิดแล้วมวยจะเลิกทำไม่มีทางนั้นเลยนะ
อ๋อไม่มีไม่ไม่ไม่เกี่ยว เพราะเงินที่มา เอามาทำมวยนี่มัน มันเล็กน้อย ถ้าเทียบกับธุรกิจที่
เออ
ที่พี่ทำอะนะ
เออ แล้วก็ความรักของมวยด้วย
ครับ ไอ้ที่ไอ้ที่พี่
บางทีเครียดเครียด
พี่โดนหนัก ๆ นี่มันมาจากธุรกิจนะครับ
อ่าบางทีเครียดเครียดแล้วมาเห็นมวยแล้วเป็นไงพี่หรือว่าเครียดกว่าเดิมหายเหนื่อยเนาะ
ครับ อันนี้ <chuckles> ดีขึ้นนะครับ ก็
อ่า
อันนี้ก็คือชีวิตจริงแล้วก็ลงมาก็ดูอย่างงี้เลยครับ
อ่า
ไม่มีเสแสร้ง ไม่มี fake เลย ก็คือทุกวันเนี่ยพี่ก็ลงมาดูอย่างเงี้ย
คือเราชอบอยู่แล้ว
ครับ
เมื่อก่อนนี่ดูมวยนี่ใครเป็นนักมวยที่พี่ชอบชอบ
ชอบมาก
ชอบชอบมาก
ๆคือรุ่นนำขบวน นำพล อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า
รุ่นพี่มาศ สามารถ พยัคฆ์อรุณ
สมัยนั้นเลยนะ
ครับ
แต่พี่ไม่มีโอกาสได้ต่อยมวยไทย
ชอบรุ่น ไม่ ไม่มีโอกาสครับ
มีโอกาสได้เป็นแชมป์มวยสากลสมัครเล่น
ครับ
ให้กับสถาบันอย่างเดียว
อ่า ให้กับ อ่า เป็น เป็นแชมป์ของกรมพละศึกษา
ครับ
ของรุ่นอาชีวะนะครับ
เล่นให้ในสถาบัน
อา ใน ในนามของอุเทนถวาย
ตอนนั้นเขาเรียกว่าแชมป์กรมพละแชมป์กรมพละเพราะว่ากรมพละเป็นเป็นเป็นโต้โผในการจัด
แชมป์ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่ โอเคครับพี่โอเค
ครับผม
สุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากจะลุ้นมวยกับผมมีครบเลยทั้งมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกอยากจะทิ่มอยากจะแทงอยากจะออกตัวกลางอากาศครบจบที่เดียว แอท ไทเกอร์ตองเก้าครับ add ไปเลยนะครับ แอท ไทเกอร์ตองเก้าใส่ at ข้างหน้าตามด้วยไทเกอร์ตองเก้า แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า แอท ไทเกอร์ตองเก้านะครับเรื่องของการบริการผมยินดีรับใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับแล้วก็เอกชุมพรการันตีเลยครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านไม่มีตกหล่น นะครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านย้ำว่าไม่ให้ตกหล่นไม่มีตกหล่นแน่นอนติดมือถือท่านไว้หน่อยครับ add ไลน์ไปครับ แอท ไทเกอร์ตองเก้าขอบคุณครับสวัสดีครับ